ดีจ้าทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ อยู่ที่หาดทรายดีนะคะทุกคน ก็น้ำทะเลสวยมาก หาดทรายแบบว่า ดูดิ มีความละเอียด ตอนนี้น้ำน่าจะลงนะ เออ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาไหว้นะคะสักการะกรมหลวงชุมพรนะคะที่ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เออ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ วันนี้โบก็แบบตั้งใจอีกอย่างหนึ่งคือจะไป เออ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้คือทริปเนี้ย เราตั้งใจจะไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ อ่า ที่วัดเจดีย์นะคะทุกคน ก็ไปตอนนี้ขอไปไหว้นะคะ ไปสักการะนะคะ กรมหลวงชุมพรกันก่อนดีกว่าไปค่ะ อันมันมีอะไรบ้างคะยาย
มี หมึกกุ้งหอย นี่เนื้อไก่นะคะขาวๆ
อ๋อเนื้อไก่
จ้า
อันนี้หมึก
จ้า
อันนี้กุ้ง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ก็หมึกเหมือนกัน
ปลาหมึกค่ะเนี่ย
ไม้กี่บาทคะ
สิบบาทจ้า
ไม้ละสิบบาท เอาอะไรมั่ง อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
หอยแมงภู่ค่ะ
อ๋อ หอยแมงภู่เหรอ มีผักด้วยเหรอคะ
จะมีใบเล็บคุด
อ๋อ งั้นเอา
จ้า
หมึก หมึก
เอาเลยค่ะมาทางนี้ก็ได้จ้า
อ่า เอาหมึกสองนะ หมึกสองนะ ดาว หมึกสอง
กุ้ง
หมึกสอง กุ้งหนึ่ง
แลกอะไรค่ะสิบบาททุกอันเลย
อันนี้กุ้งเนาะ
จ้า ไก่เนื้อไก่
กุ้งหนึ่ง
หอยแมงภู่ป่ะ
เอาแม่คู่
อ่ะอันหนึ่ง
อันนี้หอย อ่ะเอาอันหนึ่งอ่ะ กุ้งหมึกหอย <laughs> ชุบแป้งทอด
อาหารทะเลค่ะอันนี้ขาดปู
น้ำจิ้มอะไร
ปูกับปลา
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอคะ
อร่อย จ้า ลองชิมดูก่อน
ไม้ละสิบบาท
อ้าวเดี๋ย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 วยายใส่ถุงหิ้ว
เอาพอไหมพอเนาะเดี๋ยวก็ทานข้าวอีกอ่ะ
พันพอ
ขอบคุณค่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ เรากินไม่ได้ดิ เออเจอนู่นไปนั่งกินตรงนู้นเนี่ย ไปเรามาลองกินดู ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะทุกคนเรามาชิม อาหารแรกของเราในการรีวิว <laughs> สรรหากินวันนี้ คอนเทนต์นี้ก็มานะคะ ก็จะเป็นกุ้ง ชุบแป้งทอดค่ะ เขาบอกว่ามันมีใบอะไรนะเมื่อกี้ ผสมใบเล็บคุดเหรอ ใบสักอย่าง นี่ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ กินกัน อืม <laughs>
ทั้งตัวเลยนี่หว่า
อืม อืม <laughs> อืม ใช่ เป็นหมึกทั้งตัว
อืม ถือว่าถูกมากนะ
อืม แต่ว่าหมึกก็ไม่ได้ตัวใหญ่มาก ก็สมราคาสิบบาท น้ำจิ้มรสชาติดีนะ อร่อยอ่ะ อ่าทุกคนเดี๋ยวจุดต่อไปนะคะ เราก็จะเดินทางนะคะ ไปที่คาเฟ่นะเห็นเอ่อพี่โชเฟอร์นะคะ เขาบอกว่าคาเฟ่นี้คือแบบต้องไปนะคะ มาถึงแล้วต้องไปนะ แล้วเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ สวยๆมาฝากนะคะ เป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอคนขึ้นรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเลยจ้า อ่าทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่สุราษฎร์แล้วนะคะ อันนี้คือร้านนะคะคาเฟ่ที่เขาแนะนำพาเรามานะคะ Moon Coffee and Roti จ้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วิวบรรยากาศข้างหลังก็แบบว่าโอ้โหแบบ ว้าวอะ ว้าวมากเลยนะคะ เออแล้วแบบเขาใช้เขาจัด เขาเรียกว่าอะไรเขามีส่วนจัดแบบว่า เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นชั้นๆอ่ะเออแบบมันมองมันมองเออมันเป็นเนินเนินเออมันเป็นเนินเนิน <laughs> มีพายกระซิบนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างไป อันนี้ก็เป็นร้านแบบกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่มูลไก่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 มูลขายไก่ ขายพวกของ snack เนาะ
แล้วขาขากลับขึ้นไปเราจะมาถ่ายตรงนี้ ก่อนหนึ่งรอบ ตรงนี้ก็สวยนะ ไปที่ไหนก็ต้องมีนะคะอ๋อเดินตามไปตามนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรารอก่อนแป๊บนึง อ่ะไป ไปจ้า อ๋อเขามีนี่แบบขาย Moon Story นี่เป็นแบบว่าเหมือนของที่ระลึกนะ ใครแบบว่าสายชอบของที่ระลึกก็มาแวะแวะช็อปได้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของแบบน่าจะเป็นร้านกาแฟนะข้างหน้าตรงนี้ เห็นป่ะมันเป็นแบบมันเป็นเนินลงไปด้านล่าง ทางลาดลาดลงไป ยังไงอะไปยังไงอะอ๋อลงบันไดอันนี้ห้องน้ำอ๋อมีร้านสเต็กค่ะ มีสเต็กด้วย อันนี้ก็เดินลงไป ลงลง
คือเหมือนแบบน่าค้นหามากอะ <laughs> สถานที่แบบ นี่มุมนี้ก็สวย นี่มองออกไปดิ เหมือนแบบมุมนั่งชิลว่ะทุกคนดูดิ เหมียวออกไปลูก เหมียวออกไป เหมียวออกไปเร็ว นี่ ทะลุร้าน coffee ออกมาก็จะเป็น สวนเทอเลส ชมวิว ฝนก็ลงเม็ดแล้วจ้าตอนนี้ เราจะลงไปตรงนั้นได้ยังไง <laughs> เราจะลงไปตรงนั้นได้ยังไงคะนู่นน่ะตรงชิงช้านะคะ อยากไปนั่งมุมตรงนั้นนะคะ ไหนคะ เออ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  โอ้โห พื้นที่กว้างมากอะแก พื้นที่กว้างมากค่ะ กว้างจริง โอ้ยมีมุมแบบสนามเด็กเล่นน้อยๆด้วยนะ
มาแล้วฝนมาแล้ว
อยู่ตรงนู้น สนามเด็กเล่นน้อยๆ เฮ้ยฝนมาแล้วอ่ะ เราต้องเร่งมือแล้วล่ะ อ่ะทุกคนโบก็ขออนุญาตนะคะวาร์ปมาอีกวันหนึ่งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมาก เราก็เลยอัดต่อไม่ได้นะคะ เช้านี้นะคะโบก็อยู่ที่วัดเจดีย์นะคะ พี่โชเฟอร์เนี่ยเขาพามาแต่เช้าเลยนะคะ ออกจากที่พักเนี่ยก็คือเจ็ดโมงเช้าเลยแล้วก็แวะกินข้าวนะคะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ร้านขายของนะคะ ขายของคือเยอะมากนะคะ ที่หน้าวัดเจดีย์เลยนะคะอ่ะและนี่นะคะก็คือเขามีจะมีป้ายนะคะ ในภายในวัดนะจะมีป้ายแบบบอกทางเดินไปจุดสักการะจุดขอพรจุดแก้บนนะคะ ซึ่งแบบดีมากนะคะ จากที่เห็นในภาพเนี่ยคือแบบคนเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะ คือคนคือแบบเดินหลวมๆเลยนะคะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งชะล่าใจจ้า <laughs> นะ ขึ้นชื่อว่าวัดเจดีย์นะคะ อืม คนเยอะแน่นอน นี่ เห็นไหม แล้วก็แบบทางวัดนะคะ ช่วงที่โบไปเนี่ย เหมือนเขากำลังมีการก่อสร้างนะทุกคน เพราะฉะนั้นเขาก็แบบมีการแบ่งพื้นที่นะคะ แล้วก็นี่ทางวัดเขาคือแบบ มีจุดคัดกรองนะคะทุกคน เราต้องมาลงทะเบียนตรงนี้นะคะ แล้วเขาเข้มงวดมากนะคะ กับคนที่ไม่ใส่แมสนะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้เข้าเลยจ้ะ อ่า เพราะว่าภายใน ที่จุดสักการะนะคนเยอะมากนะคะ อันนี้คือพลุที่โบซื้อมานะคะ และก็ที่สำคัญคือของที่เราซื้อมาเนี่ย เราจะต้องไปวางบนโต๊ะที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้นะคะ คือเขาไม่ให้เราพกของเข้าไปนั่นเองนะคะ ทุกคน พอเราไปวางปุ๊บ เราไหว้เสร็จเรียบร้อย เราขอพรเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะสามารถมาหยิบของของเราอย่างโบเนี่ยซื้อพลุมาใช่ไหม โบก็ไหว้เสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โบก็เดินออกมานะคะ แล้วหยิบพลุของตัวเอง แต่ว่าระวังนะคะทุกคนจำให้ดีๆว่าเราวางตรงไหนนะคะ ทางที่ดีก็คือเขียนชื่อได้ก็เขียนชื่อจ้ะนะคะ เพราะว่าเจอเหตุการณ์นะคะ คนที่ไปทำบุญเนี่ยคือกลับมาอีกทีของตัวเองหายนะคะ อ่า ก็ทางที่ดีเราก็ป้องกันเอาไว้ดีกว่าเนาะ เพื่อจะได้แบบไม่แบบเสียความรู้สึกนะคะ อ่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ก็มาบอกกันนะจ๊ะ อ่ะ พอเราไหว้เสร็จแล้วนะคะ โบก็มาหยิบพลุของโบ พอหยิบพลุของโบเสร็จแล้วนะ โบก็เดินไปที่จุดนะคะ ที่เขาเอ่อบริการจุดพลุให้นะคะ ก็คือจะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็นี่เลยตามภาพเลย มีผ้าแดงๆนะคะ แขวนอยู่คือไม่ใช่ต้นเดียวทุกคน คือแขวนอยู่หลายต้นมาก เรียงเลยนะคะ ให้รู้เลยว่านี่คือจุดจุดพลุนะคะ อ่ะ แล้วก็พอเราไปให้กับเจ้าหน้าที่เขาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้แบบ จุดให้เราเลยนะทุกคน คือเขาก็จะรวบรวมนะคะ แล้วก็แบบจุดเป็นรอบๆนะคะทุกคน อ่ะ โบโชคดีมาก เพราะว่าวันที่โบไปเนี่ย คือมีคนมาแก้บนค่ะทุกคน เออ แบบมาแบบเหมากองยาวมาเลยทุกคน มาแก้บน คือมันก็แบบสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโบนะคะ <laughs> เออ แสดงว่าแบบ เขามาแก้บนแสดงว่าเขาขอในสิ่งที่เขาได้ถูกป่ะ เออ แล้วก็แอบมีความหวังนะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมกัน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย